อ้าวนะฮะ
อ่ะมาอีกมุมของมิจฉาชีพเอาจริงๆนะข่าวนี้ของคุณเจตเองพามาผมฟังแล้วก็หงุดหงิดไหมคุณหงุดหงิดพอสมควรนะ
ครับผมก็
กับกลุ่มก้อนคนเหล่านี้ที่มาหาผลประโยชน์กับคนที่เรากำลังแย่กันอยู่
เป็นการฉวยโอกาส
ใช่
นะฮะ
มันไม่ควรนะฮะ
ทางด้านของคุณแม่เขาก็ไปแจ้งความแล้วนะฮะว่าถูกกลุ่มมิจฉาชีพหลอก
เขาคงงงๆในตอนแรกว่าทำไมการดูแลของรัฐไม่มีเหรอเพราะว่าจะส่งผลข่าวนี้นะฮะอันนี้ผมเกริ่นให้ฟังก่อนส่งผลถึงภาพลักษณ์ของทางด้านรัฐด้วยในการดูแลผู้ป่วยซึ่งเรานำการสื่อสารมาตลอดว่าเราทำงานอย่างมีระบบตั้งแต่การฉีดวัคซีนไปจนถึงระบบการรักษาเอาละครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ครับ
คุณแม่รายนี้นะครับเขาแจ้งความกับสภอ.เมืองนะฮะพิษณุโลกหลังถูกกลุ่มมิจฉาชีพ อ้างตนเองว่าเป็นแพทย์สนามเลยทีเดียวนะฮะในเรือนจำจังหวัดนะครับหลอกว่าลูกชายของตนเองเนี่ยติดโควิด -19 อยู่แต่คราวนี้เองหลอกไม่พอฮะเรียกสินไหมเรียกเงินนะฮะสร้างความเสียหายแล้วก็เคลือบแคลงสงสัยแก่คุณแม่รายนี้แหละครับ ช่วงเวลา 9 นาฬิกาวันนี้ฮะคุณจำลองกลัดดิษผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ตำบลจอมทองพานางสมคิดพรหมป้อมอายุ 56 ปีครับบ้านเขาอยู่ที่หมู่ 6 ตำบลจอมทองจังหวัดพิษณุโลกนี่แหละเข้าแจ้งความกับพันตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิพาไปแจ้งกับผู้กำกับเลยนะฮะหลังจากถูกกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยโทรศัพท์อ้างตัวว่าเป็นแพทย์สนามเรือนจำจังหวัดพิษณุโลกโทรมาบอกว่าลูกชายตนเองเนี่ยตอนนี้ที่อยู่ในเรือนราชทัณฑ์เนี่ย ที่เรือนจำจังหวัดพิษณุโลกเป็นโควิดอยู่รักษาตัวต้องใช้เงินในการซื้อยาด้วยนะคุณเจตท่านผู้ชมจากภายนอกจึงได้โอนเงินไปอีกนะฮะให้มิจฉาชีพดังกล่าวเป็นเงินจำนวน
ครับ
3,650 บาท หลังจากโอนเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้ทำการตรวจสอบก็พบว่าถูกหลอกให้โอนเงินแล้วจึงมาแจ้งความกับทางด้านผู้กำกับภาคภูมินี่แหละครับ
ก็จริงๆโดนหลอกมาตั้งแต่วันที่ 12 นะฮะแต่ว่ามาแจ้งความวันนี้เพราะว่าเพิ่งจะ
ครับ
รวบรวมหลักฐานอะไรต่างๆได้นะฮะคุณจำลองเนี่ยบอกว่าเมื่อวันที่
ครับ
12 มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยมีหมายเลขโทรศัพท์โทรมา 2 สายด้วยกันแต่ไม่ได้รับเมื่อกลับมาถึงบ้านตอนเย็นก็เลยโทรกลับไปยังเบอร์ดังกล่าวแต่ก็ไม่มีการรับสายอีกครับผ่านไปไม่นานเบอร์ดังกล่าวเนี่ยโทรกลับมาแล้วก็แจ้งว่าให้ช่วยติดต่อญาติของนายเอนามสมมุตินะครับที่ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำจังหวัดพิษณุโลกเนื่องจากติดโควิดจึงต้องการติดต่อแม่ของนายเอนามสมมุติเนี่ยนะฮะ เพื่อ แจ้งให้กับผู้เป็นแม่นะฮะแล้วพอคุยกันไปคุยกันมานะฮะก็เนี่ยหลอกว่าเขาติดโควิดแล้วจะต้องโอนเงินมานะจะต้องไปซื้อยาจะต้องใช้ในการรักษานะฮะอ้าวเป็นยังไงล่ะผู้เป็นแม่
ครับ ฮะ คือที่ยั่วยุคุณแม่
ครับ
สมคิดมากๆนะคุณเจตเขาบอกว่าโทรมาหลอกว่าเป็นแพทย์สนามไม่พอก็บอกว่าลูกชายของเขาให้นามสมมตินะคุณเอนี่แหละติดโควิดมา7วันแล้วอาการแย่ทานอะไรไม่ได้ต้องการเงินไปซื้ออาหารพิเศษยา โดยให้เงินไปจำนวน 3,650 บาทอย่างผมเรียนให้ทราบนะก็โอนเข้าไปผู้เป็นแม่ทราบว่าลูกติดโควิดเองก็ตกใจใครก็ตกใจแหละครับ
ครับ
มีความเป็นห่วงจึงรีบโอนเลยถัดมาวันที่ 13 มกราที่ผ่านมาไม่ทันระวังหลังจากนั้นก็ผู้เป็นแม่เองนะ ใจคนเป็นแม่นะคุณเจต
ครับ
พอทราบว่าโอนเงินไปแล้วเขาอยากจะถามสารทุกข์สุขดิบว่าลูกเป็นยังไงมั่งดีขึ้นหรือเปล่า
อยากรู้อาการอยากรู้ว่าลูกเป็นยังไงหลังจากติดเชื้อโควิด
แต่แม่ นะ
-19
ก็โทรไปถามหัวหน้าเรือนจำเลยโป๊ะแตก
ครับผม
หัวหน้าเรือนจำก็บอกหือ ไม่มีนะการเรียกร้องเงินรักษาโควิดเนี่ยไม่มีนะดังนั้นเนี่ยแล้วก็ลูกชายของป้านั้นก็ไม่ได้ติดโควิดอะไรไม่มีการเรียกร้องเงินอย่างใดอันนี้คือหัวหน้าเรือนจำเขาบอกเพื่อเนื่องจากรัฐบาลเองเขามีค่าสวัสดิการรักษาพยาบาลผู้คุมเขาดูแลอย่างดีจึงทราบแล้วว่าเอ๊ะชะรอยแล้วว่าโดนต้มแน่ๆ
แปลกๆละ
โดนต้ม
เอ๊ะทำไมสายนั้นบอกเป็นแพทย์จากโรงพยาบาลสนามในเรือนจำโทรมาขอสตังค์
ฮะ ก็คือ อันเนี้ยเดี๋ยวเราไปสรุปตอนท้ายแต่ตอนนี้เองเนี่ยเรื่องถึงพันตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมิแล้วนะฮะทางด้านผู้กำกับเองเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเขาว่ายังไงบ้างฮะ
ครับ ครับ ทางด้านของพันตำรวจเอกภาคภูมิปราบศรีภูมินะครับผู้กำกับการสภ.เมืองพิษณุโลกเนี่ยบอกว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็สำนักงานตำรวจภูธรภาค 6เนี่ยได้กำชับเรื่องการติดตามกลุ่มมิจฉาชีพว่ามีการหลอกแอบอ้างหลอกให้โอนเงินต่างๆนานาเป็นพิเศษครับซึ่งจากการตรวจสอบพบว่ามีแก๊งมิจฉาชีพโทรแอบอ้างเป็นหน่วยงานรัฐต่างๆแม้กระทั่งตนเนี่ยยังเคยถูกแอบอ้างก็ยังเคยมีซึ่งคดีนี้เนี่ยทางผู้กำกับเองนะฮะก็จะให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนตรวจสอบแล้วก็เร่งติดตามหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีเนื่องจากมีหลักฐานในการโอนเงินแล้วก็มีหมายเลขโทรศัพท์
ครับ
รวมทั้งหมายเลขบัญชีที่โอนเนี่ยมีความชัดเจนมาก
ครับ
ตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวมิจฉาชีพผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดนะครับจึงฝากพี่น้องประชาชนระมัดระวังแก๊งมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินในรูปแบบต่างๆที่กำลังระบาดในช่วงนี้เพื่อป้องกันความสูญเสียเพราะว่าการไปติดตามเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานะฮะไปการติดตามกว่าจะจับตัวผู้ต้องหาได้เนี่ยนะฮะ
อีกมุมหนึ่งคุณเจตท่านผู้ชมคนที่เดือดร้อนที่สุดโดนแอบอ้างนั่นคือทางด้านเรือนจำจังหวัดนะในเรือนราชทัณฑ์ซึ่งคุณมงคลจันทจรผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเขาก็บอกว่ากรณีที่แอบอ้างดังกล่าวที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยนะ ตรวจสอบแล้วไม่มีไม่ว่าจะเป็นเรือนจำกลางพิษณุโลกเรือนจำจังหวัดทัณฑสถานหญิงวังทองด้วยกันทั้งหมดเนี่ย ซึ่งมีผู้เสียหายหลายรายเบื้องต้นร่วมกับทางด้านของผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองพิษณุโลกเนี่ยติดตามหาตัวนะครับก็อยากประชาสัมพันธ์นะว่า 1. เรือนจำหากติดในเรือนจำแล้วมีการรักษาพยาบาลเนี่ยเราสองคนติดตามข่าวนี้มาตลอด
ครับ
ทางด้านของผบ.เรือนจำหรือแม้กระทั่งคุณสมศักดิ์เทพสุทิน เป็นการฝากฝังในการรักษาตัวแบบควอรันทีนในราชทัณฑ์ 1. มียาฟาวิพิราเวียให้ทาน 2. มีฟ้าทลายโจรให้ทาน 3. มีพื้นที่ควอรันทีนจัดเป็นเสร็จสรรพโรงพยาบาลสนามคนไหนรักษาเสร็จแล้วมาควอรันทีนหายแล้วไม่ให้ไปปะปนกับผู้ป่วยแม้กระทั่งคนไปขึ้นศาลด้านนอกกลับมาก็ต้องกักกันตัว 14 วันก่อนจะกลับเข้าไปรวมในแดนต่างๆดังนั้นข่าวนี้
ครับ
ผมเห็นใจคุณแม่เพราะความเป็นห่วงลูก
อืม
ดังนั้นเนี่ยไม่ได้ถือว่าเสียเหลี่ยมแต่อย่างใดครับแต่อันนี้ต้องฝากฝังทางด้านของผู้กำกับภาคภูมิ ลากมาให้ได้
คือต้องบอกว่า
น่าเกลียดมาก
คือบางทีมิจฉาชีพเนี่ยเขาก็มีกลยุทธ์นะในวิธีการพูดอะแล้ว สมมุติว่าลูกเราเนี่ยอยู่ในเรือนจำอะเราก็บางทีติดต่อก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่กว่าจะรู้เนี่ยคือพอรู้ว่าลูกป่วยเป็นโควิดปุ๊บตกใจละอ้าวเอาต้องการเงินแล้วเป็นจำนวนเงินที่ น่าจะพอโอนได้เพื่อไปรักษาก่อน
รักษาโอนง่ายๆ
อ่า
ไม่ก้อนใหญ่มาก
ไม่ใช่ก้อนใหญ่มาก
แต่หลอกนานๆนี่แหละยังดีที่ว่าคุณแม่เขาชะลอยตัวดังนั้นนะครับ
ครับ เนี่ยฮะ
ถ้าเกิดเหตุอย่างนี้อย่างไรผมขอเรียนให้ท่านผู้ชมทราบเลยโทรไปหาหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงครับไม่ต้องไปผ่านไอ้บุคคลขออภัยครับบุคคลเหล่านี้นะคือผมไม่ค่อยชอบใจสักเท่าไหร่กับมิจฉาชีพที่หากับคนที่เขา
ครับ อืม
เป็นห่วงแล้วก็เป็นจุดบอดของสังคมไม่อยากจะทำอย่างนี้เอาละครับเอาเดี๋ยวดราม่าเกินไปครับก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วกัน
อืม